แม่ติดตามเมิดแม่เบิ่งแย่งเกษียณ
เอฟ ซีน้องอุ๋งอิ๋งจะมาพ้อกับ
นี่บ้านแม่อยู่ใกล้ๆนี่แม่เป็นครูจ้าแม่เป็นครูอยู่โรงเรียนบ้านหนองคุณ
เกษียณแล้ววันเถอะ ผม ผมก็เลยเห็นว่าสิเฮ็ดไว้หาเจ้าของเกษียณนั่นล่ะ
จ้า
จ้า
<laughs>
เดี๋ยวนี้ก็สี่สิบห้า
บ่แม่เกษียณได้สี่ปีห้าปีนี่
โอ้ครับ
จ้า
แม่ยัง
บ้านอยู่แถวนี่ล่ะ
จับจับอยู่เด้อนี่ <laughs> บ่คือเกษียณจังเม็ดเนาะ
จ้าบ่มีหลานบ่มีลูก
จ้า เอฟ ซี จ้า เอฟซี
จ้า
เดี๋ยวเบนจะขออนุญาตนะคะ
จ้าคุณแม่เพิ่นกะ
แนะนำจุดกิจกรรมของเรากันก่อนนะคะเพื่อที่
ครูเกษียณเนาะจ้าเนาะเพิ่นก็มาตามอีหลาน้อย
บรรดาพ่อแม่พี่น้องชาว
มาหลายคน
โอ้ยมันอีหลาใกล้จะมาฮอดแล้วบ่อันสอ
อุดรธานีของเราจะได้ไม่ แบบจะได้ไม่เสียเวลา
ได้แล้วครับ
เนาะ
ก่อนที่จะเริ่มกิจกรรม
เป็นแต่งหน้าอยู่ครับ
พัก
จะมาแล้ว
คอนเสิร์ตนะคะสำหรับวันนี้นะคะท่านใดที่มา
ผมอยู่กาฬสินธุ์กับผมก็ได้
บ่
ช้อปปิ้งมา
ก็ได้
ของอัน
ซื้อของกันที่ตั้งยี่สุนซูเปอร์
นี่แม่ของ
ลีลาบ่
สโตร์ค่ะ
อีหลาน
แล้วก็มาอุดหนุนสาหร่ายเถ้าแก่น้อยนะคะ
พักอยู่แถวนี่แหละครับเพิ่นก็
ใครที่ซื้อสาหร่ายเถ้าแก่น้อย
พักอยู่แถวนี้ล่ะ ใกล้ๆ
จ้า
ภายในตั้งยี่สุนซูเปอร์สโตร์นะคะ
บ่อึดดอกรีสอร์ท
แม่ตั้งใจสิมา
ไม่ว่าจะเป็นรสชาติใดก็ตามแต่ค่ะคุณช้อปปิ้งครบหนึ่ง
ขอลายเซ็นอีหลาน้อยเนาะมื้อนี้เนาะ เออ
แม่น
ร้อยห้าสิบ บาทนะคะก็คือเอาบิล
สิมาขอลายเส้น
จ้า
ใบเสร็จ
แต่ก็มี
เอฟ ซีตัวยงอีหลี
มารับหางบัตร แล้วก็เอาหางบัตรนี้มาหย่อนใส่กล่องนะคะเพื่อที่จะได้
จ้า อ๋อมีอันมาไล่มาให้น้องพร้อม
แม่น
จ้า
ลุ้นรับ
มาไล่
จ้า
รางวัลด้วยกันเพราะว่าวันนี้เนี่ย
กันหน่อยๆนึงดอก
เอ้ยเท่าใดก็ดีต่อใจหมดละจ้า
เรามีการแจกรางวัล เยอะมากๆนะ
น้ำใจครับ
จ้าดีต่อใจหมดแม่
คะไม่ว่าจะเป็นรางวัลเงินสด หรือจะเป็นรางวัลเครื่องใช้ไฟฟ้า หรือจะเป็นรางวัลนะคะของ
จ้า
พ่อแม่สิมา
พรีเมียมจากสาหร่าย
จ้า
อยากถ่ายรูป
จ้า
เถ้าแก่น้อยนะ
นำ
เอฟซีอีหลาน้อยพี่เพิ่นก็จะมาให้กำลังใจอีหลาน้อยคือกัน
คะ ดังนั้นตอนนี้ค่ะ ใครยังไม่มีหางบัตรนะคะ
ค่ะ
มักคักเนาะจ้าเนาะแสดง
สามารถเข้าไปซื้อสาหร่ายเถ้าแก่น้อย
โอ้สดสดยิ่ง คักจ้า
ภายในตั้งยี่สุนซูเปอร์สโตร์ของเราได้เลย
เสียงนี่พลังเสียงสุดยอดอีหลี
แล้วก็นำบิลใบเสร็จรับหางบัตรจากนั้นนำ
เพราะท่านบ่ โตจริงจะเทียแม่
จ้า
นำบัตรนะคะมาฉีกเอาหางบัตร
ตัวจริงแห่งตาฮักแม่ตัวน้อยๆ
เอาหัวบัตรใส่
น่ารัก
แล้วก็เอาหางบัตรไปค่ะ
บ่ โอ้ย
ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่มี
บัดนี้ กอดรถบัดนี้นี่ <laughs> จ้า
มาช้อปปิ้งกันนะคะ จะได้ไม่พลาดสิทธิพิเศษ
แต่ว่าได้เว้าไว้ ได้เว้าไว้สามรอบแล้วก็เลย ประสบผลสำเร็จก็เลยมา
โอ้อันนั้นอีหลาบ่ท่องคาถาเลย อุ๋งอิงอุ๋งอิงเพียงเลิศ
แล้วก็พ่อแม่พี่น้องชาวอุดร
บนไว้
ท่องแล้วบนไว้
จ๋า
<laughs> โอ้ได้อันได้ตามมันอันนี้บ่พี่
ท่านที่อยู่บริเวณโดยรอบนะคะอาจจะรู้สึกเสียใจไม่ทราบ
ประสงค์
ได้ตามที่เฮาหวัง
ว่าอยู่ในพื้นที่ตรงนี้เรา
จ้า
ก็
จะเตรียมเก้าอี้
สามได้ทั้งสาม
เลยจะ
ที่นั่งไว้ให้
ประการเลย
โอ
นะคะพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่ๆน้องๆสามารถเข้าไปนั่งได้เลยเก้าอี้ที่นั่งนี้
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย พี่เพิ่น ท่องคาถาอุ๋งอิงอุ๋งอิงเนาะเพิ่นได้สมความปรารถนาเพิ่น
ไม่จำเป็นนะว่าจะต้องมีบัตร
จะมาให้รางวัลอีหลาได้มื้อนี้
นะคะบัตรไม่ได้ซื้อสาหร่ายเถ้าแก่น้อยไม่เป็นไรค่ะเข้ามานั่งได้เลยจัดเตรียมเก้าอี้ที่นั่งไว้ให้นะคะส่วนใครที่บอกว่าอยากจะลุ้นรางวัล
เออจ้าจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวอีหลาก็มาฮอดแล้ว จ้า บรรยากาศในงานเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละจ้า
อยากจะรับโชคไปด้วยกันก็ซื้อสาหร่ายเถ้าแก่น้อยนะคะ
เดี๋ยวอีหลาก็มาแล้วจ้า
ครบหนึ่ง